สวัสดีครับผมตั๊กบริบูรณ์จันทร์เรืองครับผมดารามหาชนครับผมแต่งตั้งเองครับผม ปัญหาสายตากับชีวิตของการเป็นนักแสดงใช่ไหมฮะถือได้ว่ามันเป็น ปัญหาที่สำคัญมากๆเลยนะฮะเพราะว่าคือผมเองก็สายตาสั้น แถมเอียงด้วยนะครับแบบนี้มาก็คือประมาณสักสิบห้าปีกว่าๆแล้วนะฮะส่วนใหญ่ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ผมจะต้องไปทำงานนะก็คือผมเองเนี่ยจะต้องใส่เลนส์ตลอดเวลา ซึ่งบวกกับงานที่เราเนี่ย เยอะขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อเราใส่เลนส์แล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าเคืองตามากๆนะฮะเคืองตาเสร็จปั๊บพอมาตอนเช้าๆเราเองก็ต้องมาใส่เลนส์ใหม่ เนี่ยแหละฮะปัญหาจะเกิดขึ้นนะว่ามันก็คือจะแสบตา และผมเองเนี่ยต้องทนใช้ชีวิตแบบที่ผมเนี่ยต้องใส่เลนส์มาเนี่ยสิบห้าปีกว่า ในวงการบันเทิง ผมลอง search อินเทอร์เน็ตดูครับผมใช่ฮะลอง search ไปมาดูเองก็หลายๆที่นะฮะแต่ว่าคือสิ่งสำคัญเลยนะฮะก็มี พี่ๆในวงการบันเทิงนะครับผม พี่เพชรจ้า นะฮะซึ่งผมกับพี่เขาก็คือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ผมก็เลยโทรไปถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าเฮ้ยตั๊กมาทำที่นี่เลยอ่าดีสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจมาทำ LASIK ที่นี่ครับผม แรกๆผมเองต้องขอบอกเลยนะว่าไม่ได้มาโกหกเลยนะฮะสิบห้าวิจริงๆสิบห้าวิในการทำ แต่ละข้างฝั่งขวาก็คือทำแค่ประมาณสิบห้าวิฝั่งซ้ายก็คือสิบห้าวินาที มันคุ้มกันตรงที่ว่าพอทำเสร็จปั๊บ ผมกลับไปนอนวันรุ่งขึ้น ผมตื่นนอนขึ้นมาผมไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์อีกแล้ว ผมมองเห็นเลยสิบห้าวิกับการที่คุณเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่สายตาสั้นมาอย่างเงี้ยสิบห้าปีสิบหกปีอย่างเงี้ยพอตื่นมาปุ๊บคุณได้มองเห็นโลกได้ชัดเจนมากขึ้น ดีครับก็ถือได้ว่ามีความสุขมากๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนางพยาบาลหรือว่าเป็นคุณหมอเอ่ยนะฮะทุกคน ใส่ใจเราแล้วก็ ดูแลเราอย่างดีจริงๆครับผม ดูแลจริงๆครับผมแล้วก็โชคดีมากเลยนะฮะที่ได้มาเจอกับคุณหมอเปิ้ลนะครับ คุณหมอเปิ้ลก็ดีจริงๆเลยนะครับคือท่านเองก็เคยบอกว่าเฮ้ยก็คือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ดื้อมากๆทำเลสิกวันแรกเลยเนี่ย เลสิกวันแรกปั๊บหมอก็บอกว่า คุณตั๊กคะห้ามถอดที่ครอบตาออกผมก็ไม่เชื่อคุณหมอนะ ผมเองก็ไปงานเป็นปีใหม่ วันที่สองผมก็ถอดที่ครอบตาออกแล้ว วันที่เจ็ดผมก็มาหาคุณหมอใหม่ คุณหมอเองก็ว่าผมบอกว่าคุณอยากจะหายหรือเปล่าถ้าเกิดว่าหายเนี่ยคุณตั๊กคุณต้องเชื่อฟังคุณหมอนะ อันนี้เราเองก็ผิด แต่ว่าคือพอเราได้มาทำตามที่ คุณหมอได้สั่งได้บอกเอาไว้ณตอนนี้สายตาของผมเนี่ยมันมองได้ชัดเจนขึ้นมาก จากเมื่อครั้งก่อนเนี่ย ผมเคยมองหน้าเมียผม เมื่อ แปดเก้าปีที่แล้ว ผมมองเลยว่าเธอนั้นสวยมาก แต่หลังจากที่ผมได้มาทำ LASIK แล้วเนี่ย ผมตกใจครับ แฟนผมสวยมากกว่าเดิมครับผม และผมได้มองเห็นหน้าลูกสาวของผมที่ผมรักที่สุดในชีวิตนี้ก็คือน้องบีลีฟนั่นเองครับ แค่นี้เลยฮะผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่เสียดายชาติเกิดแล้วครับ ผมได้มองเห็นหน้าคนที่ผมรักชัดเจนขึ้น